ครับครับสวัสดีครับสวัสดี FC คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยและเขาละเอียดครับผมเจอกันวันนี้กับวันที่4หรือ5ครับผมเดือน กันยายนนะฮะครับผมเพราะว่าต้นเดือนครับช่วงนี้ฝนตก ประจำครับก็เลย งานล่าช้านิดนึงครับจะทำสีก็ไม่ค่อยได้จะจัดสภาพรถก็ไม่ค่อยได้ครับผมวันนี้ เป็นวัน ภาษาอีสานก็คือ วันบุญข้าวสากใช่ไหมครับผมครับวันถ้าเป็นจีนก็วันศาสตร์จีนวันตรุษจีนเนาะอันนี้เป็นของคนอีสานก็บุญข้าวสากกับบุญเดือน9ใช่ไหมประมาณนี้เนาะ นี่ตัวนี้ก็คือ เราได้ทำรถเสร็จครับเสร็จ อยู่ประมาณ3คันครับตัวนี้คือคันละหมื่นนะได้คำเรียกร้องจาก FC ได้คำเรียกร้องจากลูกค้าก็ว่าได้นะอยากจะเห็นอยากจะได้เหมือนเดิมครับเราทำไปอยู่ประมาณ7 ถึง 10 คันแล้วล่ะที่ปล่อยไปแย่งกันซื้อครับบางคนก็โอนจบปิดครับ ผม จะให้สิทธิ์นั้นตรงนี้ก็คือถ้าโอนจบปิดจะได้ส่งฟรีไปเลยนะฮะครับส่งฟรีทั่วไทยครับผมแต่ว่าต้องโอนเงินก้อนนะเพราะว่า1มันจะได้ใช้เงินไวครับผมหมุนทั้งค่าอะไหล่ทั้งค่าแรงทีมงานแล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟหลายๆอย่างครับผมแต่ถ้ามัดจำ 1,000 บาทพอ 2,000 บาทพอครับท่านก็ต้องจะจ่ายค่าส่งเองนะเพราะว่าผมเก็บอยู่ที่ค่าส่งครับเมื่อกี้เพราะว่า10 กว่าคันนั้นค่าส่งผมออกเองทุกบาทเลยครับไม่คิดกับลูกค้าแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณพระอาจารย์อยู่ที่ อะไรล่ะฉะเชิงเทรานะได้รับแล้วล่ะครับผม1คันนะคุณแม่ครับผมอยู่ที่ เขาค้อเพชรบูรณ์หรือว่าบ้านซัมหรือซัมห้าประมาณนี้นะครับผม ส่งไปแล้ว การส่งก็จะส่งที่รถตู้ทึบนะฮะอาจจะ2 วัน 1 วัน 2 วัน 3 วันตัวนั้นก็เรื่องของเขาที่เป็นแผนกขนส่งนะส่วนตัวผมก็คือทำรถจบเทสให้แล้วก็จะส่งให้ FC ครับดูคลิปทุกวันได้ครับผมแล้วก็ตอนนี้แว่วๆคุณพ่อจากอุบลราชธานีนะ อำเภอพิบูลมังสาหารอยากได้1คันเดี๋ยวเราจะเทสให้ดูครับคุณพ่อถ้าท่านดูคลิปนี้อยู่ ครับจัดไปชุดนี้ถือว่าสดพอสมควรนะเดี๋ยวจะพาสตาร์ทฟังเสียงครับผมส่วนตัวนี้เป็นรถปั้นใหม่นะตกคันละ 20,000 ครับผมบางคน FC หลายๆท่านก็ สับสนครับคันละหมื่นคันไหนช่างวุฒิคันสีแดงหรือเปล่าล้อแม็กหรือเปล่าตัวนี้ราคาพอฟังนะมันก็โอเคครับเนี่ยคันละหมื่นคือ1คันครับ2คัน3คันครับสีชมพูดำสีดำล้วนหรือสี เทาดำอะไรก็ว่าไปนะน้ำเงินเทาก็ว่าไปเนาะโอเคมาเดี๋ยวเทสทดสอบครับผม ก็เหมือนเดิมครับรถทุกคันเราให้กุญแจ2ดอกครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่1ลูกครับผมแต่ดังนะฮะ นี่ไปเลี้ยวออกครับผม เลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายโอเค ไฟกงไฟเกียร์มีบอกตลอดครับ1 2 3 4มาดูนี่อันนี้ตัวนี้อันนี้เกียร์ว่างนะ เกียร์1 2 3 4ว่างครับไฟหน้า ไฟหน้า ต่ำสูงโอเค ยกล้อไม่ได้ยกล้อนั่น ไปเลี้ยวครับ ถ้าท่านไหน จะ สนใจก่อนเพื่อนก็แนะนำคันนี้แล้วก็คันสีน้ำเงินครับที่สดนะสดแล้วก็ดีครับผมเดิมๆอยู่ครับมาทดสอบคันดำครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกมาเดิม ยกล้อ รถ3คันนี้ก็พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าสีชมพูจะได้สีสดใสกว่าครับผมแล้วก็สีน้ำเงินเทาหรือน้ำเงินดำเนี่ยเรียกเดี๋ยวจะเรียกครับผมก็ เครื่องนี้จะได้ฟิตเครื่องใหม่ครับโซ่ราวลิ้นใหม่หมดครับผมขัดส่วนคันดำเนี่ยตามสภาพเดิมๆครับผมโอเคได้อย่างเสียอย่าง ได้สีสดใสอาจวงล้ออาจจะขึ้นสนิมนะแล้วก็ชุดสีไม่สวย คันหนึ่งได้เครื่องดีครับผมได้กระจกตะกร้าใหม่แต่ว่า ชุดสีจะไม่สวยประมาณนี้กลับกันครับผม ไป ยกล้อ ตัวนี้เสียงเงียบดีครับ แล้วก็ระบบคลัตช์ดียกล้อ ต่ำสูง โอเคไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา ออกครับ ไฟเบรก โอเค ไฟท้าย จบครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก FC ครับ ใครไปใครได้ ครับผมเพราะว่าไร่ละพันเนาะ หลังละหมื่นประมาณนี้แหละ ที่ผมได้ยินมาเนาะครับผมเกษตรกรครับภาคอีสาน ภาคเหนือภาคใต้เกษตรกรทุกอย่างน่าจะได้ทุกคนนะ ที่มี สมุดเขียวหรือว่า จากธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสเนาะครับผมเงินออกต้องซื้อของเข้าซื้อรถขี่ซื้อซาเล้งขี่ครับผมซาเล้งเราหมดแล้วนะครับอยากได้สั่งมาเดี๋ยวผมจะลงชุดใหม่ให้ ติดกับตัวรถก็ได้ครับผมมาคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อน FC ครับผมครับบ๊ายบายเดี๋ยวอย่าไป บุญจามยาครับผมบุญข้าวสากครับผมโอเค วันนี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ